การสร้างชิ้นงานกราฟิกที่มีประสิทธิภาพเนี่ยแล้วก็สามารถลงขายได้ถูกแพลตฟอร์ม แล้วก็เหมาะสมกับแพลตฟอร์มนั้นๆนะคะ ก็จะช่วยกระตุ้นยอดขายให้กับเราด้วยค่ะ การทำนะคะก็ไม่ได้ยากเลย เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดในการสร้างชิ้นงานกราฟิกกันเลยค่ะ การสร้างชิ้นงานกราฟิกนะคะ ถ้าพูดง่ายๆก็เหมือนกับเรากำลังจะทำภาพโฆษณาค่ะ 2 ส่วนที่มีส่วนสำคัญนะคะ ในการที่จะออกแบบภาพให้มีประสิทธิภาพที่สุดนะคะ อันแรกเนี่ยก็คือ part ของศิลปะค่ะ หรือด้านที่เราเรียกว่าเป็นด้าน art เนาะในการออกแบบภาพสินค้าโฆษณาของเรานะคะ อย่างที่บอกคนแรกที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยก็คือตากล้องที่เป็นคนถ่ายภาพสินค้าของเรานะคะ แต่ถ่ายภาพเสร็จแล้วเนี่ยบางครั้งก็อาจจะต้องต่อยอดที่ graphic designer ที่จะเป็นคนตกแต่งกราฟิกของภาพเนี่ยให้มันสมบูรณ์มากขึ้นด้วยนะคะ เพราะบางครั้งเราต้องเติมรายละเอียดของภาพที่เป็นรายละเอียดต่างๆเนี่ยลงไปด้วยเช่นกันนะคะ อีกส่วนหนึ่งที่มาคู่กันนะคะ ก็คือ part ของธุรกิจค่ะ เราจะมีแค่ความสวยงามอย่างเดียวไม่ได้นะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเราต้องอยู่ภายใต้ธุรกิจด้วย กลุ่มแรกเนี่ยก็จะเป็นเจ้าของแบรนด์ค่ะ อันนี้เนี่ยสำคัญมากๆเลย เพราะว่าเขาจะเป็นคน scope รายละเอียดที่เขาต้องการใช่ไหมคะ บางครั้งเนี่ยเราไม่ได้เป็นเจ้าของสินค้าเอง เราก็จะต้องฟังคำ brief นะคะ จากเจ้าของเนี่ยว่าเขาอยากได้สินค้าให้มันออกมาเป็นแบบไหน mood ไหนหรือว่ามีลักษณะเป็นยังไงนะคะ กับอีกกลุ่มหนึ่งค่ะ ก็จะเป็นกลุ่มของลูกค้าค่ะ ซึ่งอันนี้เนี่ยคือสำคัญที่สุดเลยนะคะ เราจะทำสินค้าให้ใครกราฟิกเนี่ยก็จะต้องตรงใจคนที่เรากำลังจะไปขายเขาด้วยนะคะ เขาคือคนทั่วไป เขาเป็นเด็ก เขาเป็นวัยรุ่น หรือเขาชอบอะไร เขาเป็นผู้หญิง หรือเขาเป็นผู้ชาย ความชอบของคนกลุ่มนี้เนี่ยก็จะแตกต่างกันไปนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรารู้รายละเอียดของกลุ่มคนที่เป็นกลุ่มเป้าหมายของเราเนี่ยได้มากที่สุดเนี่ย มันก็จะช่วยทำให้เราเนี่ยสามารถออกแบบกราฟิกเนี่ยได้ดีมากขึ้นด้วยนะคะ ทีนี้เนี่ยมีอยู่คำหนึ่งค่ะที่เราอาจจะต้องรู้ก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะออกแบบกราฟิกเนาะ มันคือคำว่า corporate identity ค่ะ ภาษาไทยเนี่ยเราอาจจะเรียกว่าเป็นอัตลักษณ์องค์กรเนาะ อธิบายง่ายๆนะคะ ก็คือการสร้างภาพลักษณ์ของแบรนด์เราเนี่ยค่ะ ให้คนอื่นเนี่ยเขาได้รับรู้ผ่านองค์ประกอบกราฟิกค่ะ ซึ่งมี 4 องค์ประกอบหลักๆนะคะ ที่เขาจะต้องรู้เนาะ อันแรกนะคะก็คือเป็นเรื่องของ layout หรือว่าการจัดวางค่ะ เรากำลังจะวางภาพกราฟิกนะคะ ถ้าเราสังเกตเนาะบนสื่อโซเชียลมีเดียทั่วไปเนี่ยเราจะเห็นเลยค่ะว่าแบรนด์ใหญ่ๆนะคะเขาจะมีเอกลักษณ์ของการวาง layout เลย เขาจะวางใน pattern เดิมๆนะคะ โลโก้เขาอยู่ตรงไหน ภาพสินค้าอยู่ตรงไหน หรือว่ารายละเอียดเพิ่มเติมอยู่ตรงไหนเนี่ย มันจะเห็นปุ๊บแล้วก็รู้เลยว่าอันนี้คือแบรนด์อะไร ที่เรารู้แล้วเราจำเขาได้เนี่ย เพราะว่าเราจะซึมซับความเป็น identity ของเขานะคะ โดยที่เราไม่รู้ตัวนะคะ อันที่2ค่ะคือเรื่องของการใช้สีค่ะ อย่างที่บอกเนาะถ้ามันเป็นแบรนด์ที่มันแบบชัดเจนเลย เรามีสีประจำแบรนด์เนี่ยเราก็อาจจะเลือกหยิบเอาสีประจำแบรนด์เนี่ยมาใช้ในการออกแบบได้นะคะ แต่ว่าในการเลือกใช้สีเนี่ยก็อาจจะไม่ได้จำเป็นต้องใช้สีของแบรนด์เสมอไปเนาะเราอาจจะใช้ทฤษฎีสีเนี่ยมาเลือกใช้สีได้นะคะ เช่น คู่สีตรงกันข้าม ทำให้แบรนด์เราเด่นขึ้น หรือว่าคู่สีข้างเคียงทำให้มันดูกลมกลืนไปด้วยกันนะคะ อันที่3ค่ะเป็นเรื่องของการใช้ตัวอักษรหรือว่าฟอนต์นะคะ บางแบรนด์เนี่ยเขาจะระบุเลยค่ะว่าแบรนด์นี้เนี่ยต้องใช้ฟอนต์อะไร เราจะโฆษณาอันนี้เราจะไม่ใช้ฟอนต์นอกเหนือไปจากนี้นะคะ ถ้าเราใช้อะไรที่เป็นแบบเอกลักษณ์ของเรานะ มันก็จะช่วยในการมองภาพที่มันดูแบบไม่รกตานะคะ มันจะดูแบบราบรื่นแล้วก็ดู smooth เห็นปุ๊บแล้วก็จะรู้เลยว่าอันนี้คือแบบอักษรของแบรนด์เรานะคะ อันสุดท้ายค่ะคือไอเดียค่ะ อันนี้เนี่ยพูดยากเนาะมันต้องพยายามที่จะแบบ create แล้วก็สร้างสรรค์เนาะถ้างบเยอะมากๆเนี่ยบางครั้งอาจจะต้องไปหาคนเนี่ยมาเป็นคนคิดไอเดียให้เราเลยก็ได้นะคะ ไอเดียตรงนี้เนี่ยมันจะสื่อความเป็นตัวตนได้ค่อนข้างชัดเจนเลยนะคะ เช่นมีลูกเล่นมีความ create หรือว่ามีความแบบเป็นเอกลักษณ์อะไรของเราเนี่ยเราก็ถ่ายทอดผ่านไอเดียในการ ทำภาพกราฟิกอันนี้ลงไปได้เลยนะคะ อาจารย์มีภาพให้ดู 2 ภาพนะคะ 2 ภาพนี้เนี่ยแบรนด์ 2 แบรนด์นี้เชื่อว่าทุกคนรู้จักอยู่แล้วนะคะ ทั้ง McDonald's แล้วก็ Burger King นะคะเขากำลังจะทำภาพกราฟิกเพื่อขายเบอร์เกอร์เหมือนกันเนาะเราดูผ่านๆเนี่ยเราอาจจะคิดว่า 2 ภาพนี้เนี่ยมันดูเหมือนกัน แต่ถ้าเราลงรายละเอียดเราดูสิ่งที่มันอยู่ในภาพนะคะ เราจะเห็นความเป็น CI หรือว่า Corporate Identity ของเขาเนี่ยอยู่ในภาพที่แตกต่างกันเลยเนาะทั้งตัวโลโก้ใช่ไหมคะโลโก้ก็จะมีสีของแบรนด์ต่างกัน สีที่เขาเอามาเลือกใช้ในภาพเนี่ยก็จะไปตามแบรนด์ของเขาใช่ไหมคะ เช่น McDonald's เนี่ยก็จะเป็นแดงเหลืองBurger King เนี่ยก็อาจจะเป็นสีโทนน้ำตาลน้ำตาลใช่ไหมคะ หรือว่าแบบอักษรการจัดวาง หรือการวางภาพลักษณะพวกนี้ค่ะ จะเป็นเอกลักษณ์เลย เวลาเห็นรูปเดียวอาจจะดูไม่ออก แต่เวลาดูไปหลาย ๆ รูปเรื่อย ๆ เนี่ยเราจะจำเขาได้นะคะ หรืออย่างอันนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวอย่างอีกเช่นเดียวกัน นอกจากจะสร้างความเป็นตัวเราแล้วเนี่ย บางครั้งเนี่ยกราฟิกเนี่ยมันจะช่วยเพิ่มรายละเอียดของภาพให้ได้ด้วยเช่นกันนะคะ อย่างเช่นเราอยากจะบอกว่าภาพเนี่ยตัวเบอร์เกอร์เรามีอะไรเป็นส่วนประกอบบ้าง ถ้าแค่ภาพถ่ายภาพเดียวเนี่ยมันอาจจะไม่จบก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราใส่กราฟิกเราก็บอกเลย มีผัก มีชีส มีเนื้อ เนื้อเอามาจากที่ไหน เนื้อเป็นยังไง มีซอสอะไรยังไงบ้าง สังเกต 2 เจ้าเนี่ยเขาก็มีรายละเอียดในการนำเสนอที่แตกต่างกัน แต่คนดูดูแล้วเนี่ยก็จะเห็นการ รายละเอียดที่เขาใส่ลงไปในตัวเบอร์เกอร์เหมือนกันนะคะ อันนี้เนี่ยอาจจะเป็นอะไรที่จะต้องแบบหา reference ในการออกแบบเนี่ยค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็เอามาปรับใช้กับภาพสินค้าของเราค่ะ เดี๋ยวต่อไปนะคะก็จะเป็นการสาธิตให้ดูเนาะว่าถ้าเราจะใช้ Canva ในการออกแบบทำกราฟิกเนี่ยเราจะทำยังไงได้บ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยค่ะ ต่อมานะคะเราก็จะมาดูเทคนิคการใช้งานโปรแกรม Canva ค่ะ Canva เนี่ยเป็นโปรแกรมที่ค่อนข้างจะครอบจักรวาลในการสร้างชิ้นงานกราฟิกนะคะเราลองมาดูกันค่ะว่าเราสามารถสร้างชิ้นงานอะไรยังไงได้บ้างนะคะเริ่มต้นเนี่ยให้เราเข้ามาที่ www.canva.com ตรงนี้นะคะ เมื่อเข้ามาแล้วเนี่ยเริ่มต้นแบบง่ายๆเลยนะคะหลังจากที่สมัครสมาชิกเรียบร้อยแล้วนะคะให้เรามาดูที่หมวดหมู่ที่เขาแนะนำค่ะด้านบนเนี่ยก็ให้เราเนี่ยมุ่งตรงไปที่โซเชียลมีเดียเลยก็ได้อันนี้เนี่ยคือสำหรับมือใหม่ง่ายๆเลยเพราะว่าตรงที่เป็นโซเชียลมีเดียเนี่ยก็จะมีการจัดหมวดหมู่แพลตฟอร์มต่างๆให้นะคะข้อดีก็คือในตัวแพลตฟอร์มแต่ละพื้นที่เนี่ยมันก็จะมีการระบุค่ารายละเอียดของขนาดไฟล์เนี่ยให้เราเลยนะคะอย่างเช่นถ้าเป็น Instagram เป็น Instagram Reel เนี่ยก็จะเป็นไซส์1080 x 1920 พิกเซล หรือถ้าเป็นFacebook ใช่ไหมคะหรืออาจจะเป็นแบบ Twitter พวกนี้ค่ะมันก็จะมีรายละเอียดของภาพเนี่ยที่ fix ให้เราเลยซึ่งก็จะสะดวกกับเรานะคะไม่ต้องมาเสียเวลาในการตั้งค่าต่างๆเนาะ สมมุติว่าเราอยากจะได้ไซส์ภาพที่เป็น1ต่อ1นะเป็น square นะคะเราก็กดเข้ามาที่เป็น Instagram Post พวกนี้นะคะ แล้วเราก็จะเจอพื้นที่เปล่าๆเนาะทีนี้เนี่ยถ้าสมมติว่าเราจะทำเนี่ยเราอาจจะเริ่มต้นจากศูนย์เนี่ยมันอาจจะยากเพราะฉะนั้นเหมือนเดิมนะคะอาจารย์ก็จะแนะนำให้เราใช้งานจาก template สำเร็จรูปที่เขามีให้นะคะเราอาจจะพิมพ์คำค้นต่างๆเนี่ยลงมาก็ได้คำค้นง่ายๆนะถ้าแบบใกล้เคียงที่สุดเนี่ยเราขายสินค้าอะไรเราลองพิมพ์ชื่อสินค้าของเราดูก็ได้หรือเราอาจจะพิมพ์เป็นคำว่าพวกคำว่าเซลอะไรพวกนี้ก็ได้นะคะหรือจะเป็นคำว่า flash sale แบบนี้ค่ะมันก็จะได้มีตัวอย่างของการวางภาพสินค้าตำแหน่งต่างๆเนี่ยมาให้เราดูเป็นตัวอย่างนะคะข้อดีของ Canva เนี่ยคือกราฟิกพวกนี้สามารถแก้ไขได้ทั้งหมดเลยมันมี template มาให้ก็จริงแต่เราแก้ไขข้อความได้แก้ไขรูปภาพต่างๆได้นะคะให้เราดูเลยว่าเราอยากจะใช้ภาพแบบไหนรายละเอียดแบบไหนตัวอย่างเช่นเราอยากจะให้ดูว่าเนี่ยเราถ่ายมาจากตัวโทรศัพท์มือถือของเรานะคะเราก็เลือก template อันนี้มาสิ่งที่เราสามารถทำได้คือเราสามารถ double click นะคะที่ตรงตัวอักษรแล้วก็พิมพ์ข้อความแก้ไขเป็นเพจของเราก็ได้เช่นเรามีชื่อร้านของเราเราก็เขียนชื่อร้านของเราไปหรือเราอยากจะแนะนำว่าอันนี้เนี่ยชื่อเมนูอะไรรายละเอียดยังไงเราก็พิมพ์แก้ไขตรงนี้ได้เลยนะคะ สมมุติว่าเราอยากจะปรับราคา ราคาอันนี้เนี่ยให้เป็นราคา69 บาทเราก็พิมพ์ไปแล้วก็ตามด้วย ข้อความของเราก็ได้นะคะอย่างเช่นเป็นคำว่าบาทแบบนี้เนาะเว้นวรรคแบบนี้ค่ะเราแก้ไขพวกนี้ได้เลยนะคะนอกจากนั้นเนี่ยเรายังสามารถแก้ไขรูปภาพที่อยู่ในนี้ก็ได้ถ้าเป็นโทรศัพท์มือถือแล้วมีรูปภาพอยู่เนี่ยแสดงว่ามันเป็นเหมือนกับ mock up นะคะเราสามารถเอาภาพที่เรามีเนี่ยแทนที่ลงไปได้เลยเนาะวิธีการแทนที่รูปภาพพวกนี้นะคะให้ดูที่เมนูฝั่งซ้ายมือเนาะแล้วเราเข้ามาที่ Element ค่ะ จากนั้นเนี่ยให้เราเข้ามาที่หมวดของ Photo นะคะ แล้วดูที่ See All ตรงนี้ ถ้าเราอยากจะใช้รูปอื่นที่เป็นรูปของเขานะคะ เราลองพิมพ์คำค้นตรงนี้มาก็ได้ ว่าเราอยากจะได้รูปอะไรเนาะ ถ้ามันไม่ใช่รูปที่เราถ่ายเอง เราก็ลองพิมพ์คำค้นไป เช่นสมมุติว่าเราอยากได้เป็นคำว่า noodle เนาะ เราพิมพ์ได้ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะคะ แล้วเราก็เลือกเอาเลยว่าเราอยากจะได้รูปมือถือรูปไหนเนาะ สมมุติว่าเราอยากได้รูปอันนี้อาจารย์ก็คลิกที่รูปนี้นะคะ ค้างไว้แล้วโยนเข้ามาที่ตัว mock up โทรศัพท์มือถือได้เลย มันก็จะเป็นการแทนที่ภาพแบบง่ายๆนะคะ แต่ถ้าเราไม่ได้อยากใช้ภาพสำเร็จรูปใน Canva นะคะ ให้เรามาที่ Element เหมือนเดิมนะคะให้เราออกมาที่อีกเมนูหนึ่งด้านล่าง ชื่อเมนูว่า Upload ค่ะใน Upload เนี่ยเราสามารถกดมาที่เมนู Upload ไฟล์ตรงนี้นะคะ จากนั้นเนี่ยก็ไปเลือกไฟล์ที่เรามีค่ะ เราอยากจะใช้ภาพอันไหนเนี่ยเข้ามาแทนที่ เราก็ไปเลือกรูปภาพอันนั้นเนี่ยได้เลยนะคะ อย่างเช่นเราเข้าไปที่ Picture นะคะ แล้วเราก็เลือกรูปภาพ แล้วก็กดอัปโหลดไป ภาพก็จะเข้ามาอยู่ในคลัง แล้วเราก็สามารถเลือกเอาภาพพวกนี้เนี่ยค่ะ เข้ามาแทนที่ได้เลย แบบนี้เห็นไหมคะ ง่ายนิดเดียว ที่เหลือนะคะ ก็จะเป็นชิ้นงานกราฟิกต่างๆ พวกนี้เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะว่าเราคลิกของชิ้นไหน ข้างบนก็จะมีรายละเอียดให้เราปรับแก้ได้นะคะ ทั้งในเรื่องสี ทั้งในเรื่องของการตัดลูกเล่นของภาพ หรือการจะ crop หรือว่าหมุนตัดพวกนี้ค่ะ เราสามารถทำได้ทั้งหมดเลยนะคะ เมื่อเราแก้ไขเป็นข้อความที่ถูกใจเรียบร้อยแล้ว ให้เราเนี่ยกดมาที่แชร์นะคะ เพื่อที่จะเซฟเอาภาพอันนั้นเนี่ยไปใช้งานนะคะ โดยที่มาที่แชร์ค่ะ จากนั้นก็มาที่คำสั่งดาวน์โหลดค่ะ แล้วเราก็เลือกเลยว่าเราจะใช้นามสกุลไฟล์แบบไหนเนาะ อาจจะเป็นไฟล์ PNG ไฟล์ JPEG ไฟล์ PDF ต่างๆนะคะ ถ้าแนะนำง่ายที่สุดเนี่ยอาจจะเลือกเป็น PNG ก็ได้นะคะ แล้วก็กดดาวน์โหลด ถ้าเราไม่ได้เป็นสมาชิกนะคะ แล้วเราไปเลือกใช้ภาพที่มันติดลายน้ำต่างๆเนี่ย มันก็จะมีการแจ้งเตือนว่าติดลายน้ำด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องระมัดระวังตรงนี้นะคะ แต่เชื่อว่าตัว Element ต่างๆที่เป็นของฟรีเนี่ยก็น่าจะเพียงพอกับการทำงานออกแบบกราฟิกเบื้องต้นแล้วค่ะ ลองไปออกแบบกันดูนะคะ ฝึกฝนบ่อยๆก็จะได้เก่งขึ้นค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ การสร้างชิ้นงานกราฟิกด้วย Canva ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ได้สื่อที่หลากหลายแล้วก็เอาไปใช้ได้หลากหลายแพลตฟอร์มด้วยนะคะ อาจารย์เชื่อว่าไม่น่าจะยากเกินไปเนาะ แต่เราจะต้องฝึกฝนทำให้มันคล่องมือนะคะ แล้วเราก็สามารถต่อยอดในอนาคตได้ค่ะ อาจารย์เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ